สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้มาเก็บตกเรื่องของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันหน่อย การไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายได้ ถือเป็นก้าวที่ดีนะครับ โจนาธานเข็มดีธนวัฒน์นี่คือเพชรเม็ดใหม่ของวงการฟุตบอลไทย รวมไปถึงเปิดเผยอนาคตของโค้ชโย่งแล้วนะครับ ยังไงต่อหลังจากนี้และก็มาคุยถึงวลีเด็ดสะเทือนบอลไทยกันหน่อยนะครับ แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ หกหมื่น ซับไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ มาเก็บตกควันหลงของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ ในที่สุดเราก็ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จด้วยการผ่านเข้าไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานนะครับ หลังจากผลคู่ของทีมชาติลาวเป็นใจด้วยการเฉือนเอาชนะมองโกเลีย และอย่างทีมชาติไทยของเราก็มีคะแนนที่สูงอย่างมากนะครับ พอตัดอันดับสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมี สี่ คะแนนประตูได้เสียบวกสาม ซึ่งการที่บวกสามลูกเนี่ยก็มาจากการที่ทีมชาติไทยเอาชนะลาวได้ สามต่อศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเข้ารอบสุดท้ายที่ได้ลุ้นแบบสุดมันจริงๆนะครับ แล้วก็แน่นอนครับสร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทย เมื่อวานนี้เป็นวันที่แฟนฟุตบอลชาวไทยมีความสุขและพูดถึงฟุตบอลไทยเยอะมาก โดยเฉพาะทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ ได้เห็นบรรยากาศการดีใจของนักเตะหลังจบเกมเนี่ยเป็นอะไรที่เราแฮปปี้มากนะครับ ได้เห็นมาดามแป้งเนี่ยโอ้โหไปกอดคอดีใจกับธนวัฒน์กอดคอดีใจกับนักเตะชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีลุ้นแบบสนุก โค้ชโย่งก็ดีใจอย่างสุดเหวี่ยงนะครับ โอ้โหมันเป็นภาพที่เราอยากเห็นมานานและเราไม่ค่อยเห็นกับทีมชาติไทยมานานในช่วง สองถึงสาม ปีหลัง พอได้เห็นแบบนี้เนี่ยมันก็มีความสุขนะครับ ยังไงเราก็ผ่านเข้าไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายได้สำเร็จ แต่ทีมชุดนี้ยังมีการบ้านที่ต้องแก้ไขเยอะมากๆนะครับ ผลงานในครั้งนี้อาจจะไม่น่าประทับใจ แต่ถือว่าโดยรวมแล้วทุกอย่างเนี่ยทำตามเป้าหมายได้ก็แฮปปี้กันได้นะครับ เมื่อวานนี้ผมนั่งดูคลิปต่างๆเนี่ยต้องยอมแล้วว่ามีความสุขมากนะครับ คลิปทุกคลิปที่ทีมงานถ่ายลงมาแล้วผมก็ลงใน channel ต้องซุย ผมเชื่อว่าแฟนๆจะชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่มาดามแป้งเนี่ยโอ้โหไปกอดธนวัฒน์แล้วก็ดีใจกับธนวัฒน์รวมถึงดีใจกับนักเตะทุกคน แล้วก็เรียกได้ว่าโอ้โหลุ้นหนักในเกมสุดท้ายที่ลาวเจอกับมองโกเลียนะครับ รวมถึงมาดามแป้งก็เปิดใจต่างๆ แล้วก็มีคลิปที่นักเตะไทยนะครับ โอ้โหกระโดดดีใจในโรงแรม โจนาธานเข็มดีนี่ดีใจสุดๆ กระโดดใส่โค้ชโย่ง กระโดดกอดคอเพื่อนร่วมทีมธนวัฒน์ก็แฮปปี้นะครับ ที่ทีมทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ แล้วก็บรรยากาศในทีมเนี่ยมีความสุขทุกคนนะครับ เรียกว่าดีใจจริงๆ แล้วก็มาดามแป้งนะครับประกาศอัดฉีดเพิ่มด้วย หลังจากที่ทีมชาติไทยเรา สามารถเข้าสู่ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายได้ก็ฉีดเพิ่มอีกหนึ่งล้านนะครับทำให้ทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยได้รับเงินอัดฉีดสองล้านนะจากทัวร์นาเมนต์นี้นะครับชนะหนึ่งเกมแล้วก็เข้ารอบได้นะครับก็ยอดเยี่ยมเลยซึ่งมันส่งผลต่อความมั่นใจของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีจริงๆนะครับและอย่างมันส่งผลต่อความมั่นใจของมาดามแป้งในการทำเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยด้วยเพราะการที่พาทีมเข้ารอบ ชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานรอบสุดท้ายได้เนี่ยมันก็ทำให้มาดามแป้งมีความสุขและมีแรงใจต่อที่จะทำทีมชาติไทยต่อไปเช่นเดียวกับนักเตะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ทุกคนก็มีความมั่นใจมากขึ้นแฟนบอลไทยก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการเชียร์ทีมชาติไทยนะครับก็ถือว่าเป็นการทำตามเป้าหมายได้สำเร็จที่ดีมากแล้วก็แน่นอนนะครับแฟนบอลชาวไทยมีความสุขเชื่อว่าเมื่อวานนี้ได้เห็นภาพโจนาธานเข็มดีโอ้โห ดีใจสุดๆโค้ชโย่งกำหมัดดีใจแน่นธนวัฒน์ภาพที่หลุดออกมาทุกภาพเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยมีความสุขผมเห็นกระแสในโซเชียลเนี่ยโอ้โหกดไลค์กดแชร์ดูคลิปทีมชาติไทยกันเป็นแสนๆเป็นล้านๆนะครับโอ้โหเนี่ยแหละครับนี่คือกระแสทีมชาติไทยถ้ามันดีฟุตบอลไทยทุกอย่างจะดีตามมาอันนี้คือเรื่องจริงนะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ไปทำงานหนักตรงนั้นนะครับทั้งมาดามแป้งที่ support ทีมชาติไทยทุกอย่างโค้ชโย่งอ่ะก็แน่นอนนะครับถึงแม้ว่ารูปแบบการเล่นอาจจะถูกวิจารณ์ว่าไม่ดีเท่าไหร่แต่กล้าไปทำงานตรงนั้นก็อ่ะต้องขอบคุณเขาเหมือนกันนักเตะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ทุกคนที่ไปตรงนั้นเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ฝึกซ้อมกันเยอะรวมถึงนักเตะก็มาจากหลายๆที่ต้องมาปรับตัวแต่ทีมชุดนี้มีใจครับใจที่สุดยอดอย่างมากและทุกคนก็ทำเต็มที่และก็ถือว่าทำตามเป้าหมายได้สำเร็จแต่ยังมีข้อแก้ไขอีกเพียบเลยนะครับที่ต้องปรับปรุงนะและที่สำคัญนะครับเมื่อวานนี้มันมีวลีเด็ดสะเทือนบอลไทยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะที่ได้พูดหลังจบเกมแบบสะใจซึ่งผมคิดว่าคลิปนี้แฟนฟุตบอลชาวไทยทั้งประเทศคงเห็นแล้วนะครับโค้ชโย่งบอกว่าฟุตบอลมันลิขิตไว้แล้วถ้ามันเข้ายังไงมันก็เข้าโอ้โหพูดด้วยความสะใจ เป็นเป็นคลิปที่ผมดูแล้วโอ้โหแบบโค้ชโย่งนี่สะใจมากนะครับที่พูดออกมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขาคลายความกดดันนะครับ ที่ ยู ยี่สิบสาม แล้วเข้ารอบได้นะคือโค้ชนักเตะและทีมงานทุกคนกดดันอย่างมากนะครับแต่พอมันสามารถทำตามเป้าหมายได้สำเร็จเนี่ยมันก็ happy จริงๆทุกอย่างเป็นใจหมดผลการแข่งขันและอย่างครับทีมชาติไทยของเราก็ชนะได้ไงแล้วก็ไม่แพ้ใครจนถึงเข้ารอบได้นะครับแต่ที่แน่เราไม่ควรเก็บตัวห้าวันแล้วอย่างที่เห็นนะครับเก็บตัวห้าวันมันไม่สามารถจะเป็นชิ้นเป็นอันได้เท่าไหร่เลยก็ต้องปรับต้องแก้กันต่อไปก็เป็นบทเรียนของสมาคมกีฬาฟุตบอลต้องให้เวลากับทีมชาติไทยเยอะๆนะครับไปดูโค้ชโย่งกันหน่อยกับวลีเด็ดที่เขาพูดสะเทือนบอลไทยเนี่ยเขาก็ล่าสุดออกมาเปิดเผยถึงประเด็นต่างๆว่าเอ้ยอนาคตจะเป็นยังไงและสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันคืออะไรนะครับ สิ่งแรกที่โค้ชโย่งบอกว่าเขาต้องขอบคุณแฟนฟุตบอลชาวไทยรวมถึงนักเตะและทีมงานทุกคน ทีมชาติไทยเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันคือผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ผ่านปันไปได้ในส่วนของคะแนนก็ยอมรับว่ายังไม่พอใจแต่ภาพรวมก็ผ่านลุล่วงไปได้และก็มีปัจจัยหลายอย่างที่ผลงานออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนกรณีที่โลกโซเชียลโจมตีว่าต้องพึ่งลาวในการเข้ารอบนั้นโค้ชโย่งเขามองอย่างนี้นะครับฟุตบอลทีมชาติไทยเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วก่อนที่จะไปพึ่งใครถ้าเราไม่มีคะแนนหรือประตูได้เสียที่ดีเราก็ไปพึ่งใครไม่ได้อยู่ดีดังนั้นต้องภูมิใจกับผลงานที่น้องๆได้ทำเอาไว้ฟุตบอลมันมีหลายปัจจัยอย่างน้อยในรอบ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ก็คือชุดที่ทำให้คนไทยมีความสุขอาจจะไม่ถึงแชมป์แต่เข้ารอบสุดท้ายได้ก็ทำให้วงการฟุตบอลไทยไปอยู่ในจุดที่ควรอยู่อีกครั้งเอ้ยผมเห็นด้วยกับที่โค้ชโย่งพูดนะครับ ถึงแม้ว่ารอบสุดท้ายผลการแข่งขันเราจะเป็นใจแต่ สิ่งที่เราทำมามันก็ส่งผลให้เข้ารอบด้วยนะครับเพราะเราชนะลาวซึ่งถ้าเกิดเราไม่ชนะลาวเราก็ไม่เข้ารอบและถ้าเกิดเราไปแพ้มาเลเซียเราก็ไม่เข้ารอบหรือเราไปแพ้มองโกเลียก็ไม่เข้ารอบซึ่งผลการแข่งขันทุกอย่างมันเป็นใจและอย่างก็ต้องก็ย่องอย่างที่โค้ชโย่งพูดนะครับว่าว่าทีมชาติไทยทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ประมาณนี้แหละและนอกจากนี้นะครับโค้ชโย่งยังเผยถึงอนาคตว่าเอ้ยแล้วชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานเนี่ยจะเป็นยังไงจะคุมทีมต่อหรือเปล่าโค้ชโย่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่คิดถึงจุดนั้นเพราะต้องเคลียร์อนาคตกันก่อนแต่ทีมชาติไทยเนี่ยยังมีนักเตะดีๆอีกเยอะถ้ามีการเตรียมทีมที่ดีเราน่าจะมีผลงานที่ดีกว่านี้เพราะครั้งนี้หลายๆชาติก็รู้ว่าทีมชาติไทยไม่ได้ส่งชุดที่ดีที่สุดมาแต่โดยรวมแล้วก็ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จแฟนบอล happy แต่รอบสุดท้ายห้ามประมาทต้องเตรียมทีมดีกว่านี้นะครับอันนี้เป็นคำพูดของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับแน่นอนครับก็ต้องเตรียมทีมให้ดีกว่านี้แน่ๆแหละเพราะอย่างที่รู้นะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยถ้าใครสังเกตนะครับคุณภาพนักเตะดีนะ นี่แค่ซ้อมห้าวัน ซ้อมห้าวันพวกเขายังสามารถที่จะสู้กับมาเลเซียที่ซ้อมมาสองเดือนได้โดยไม่แพ้แสดงเห็นว่าคุณภาพนักเตะไทยถือว่าไม่ธรรมดาแต่ที่เราไปไม่สุดก็เพราะเรื่องของการเตรียมทีมนะครับคุณคิดดูถ้าเราเตรียมทีม สองสาม เดือนเนี่ยรูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยจะดีมากกว่านี้เยอะแน่ๆผมการันตีแต่เมื่อเราซ้อมแค่ห้าวันเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นงานที่ยากที่จะทำให้เตะชุดนี้เข้าใจกันนะครับนี่คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็สามารถเอาตัวรอดได้เพราะฉะนั้น สมาคมกีฬาฟุตบอลคงเห็นแล้วนะครับว่าการซ้อมแค่นี้มันไม่เพียงพอแล้วต้องให้ความสำคัญกับทีมชาติไทยให้มากขึ้นครับเพราะฉะนั้นหาเวลาเก็บตัวฝึกซ้อมทีมชาติไทยให้เยอะกว่านี้ฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ต้องมีถ้าเกิดอยากจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลไปทำงานหนักในเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ และแน่นอนครับในทัวร์นาเมนต์ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกก็มีสองนักเตะที่ผมคิดว่าเป็นเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลไทยและมาช่วยทีมชุดนี้ได้เป็นอย่างดีก็คือโจนาธานเข็มดีและก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับโจนาธานนี่เจ๋งมากนะผมว่าเขาอินกับฟุตบอลไทยมากๆ passion เขามาเต็มเห็นได้ชัดตอนที่ไปลุ้นว่าไทยเข้ารอบหรือไม่โอ้โหแล้วพอรู้ว่าไทยเข้ารอบเนี่ยเขาดีใจสุดกระโดดมันมากแล้วก็ดีใจแบบสุดๆครับและอีกอย่างครับผลงานในสนามของเขาก็ตอบโจทย์นะครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแบกแนวรับของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีได้เป็นอย่างดีแล้วก็เรียกได้ว่าโอ้โหมี passion เต็มที่แล้วก็ทัศนคติดีมากนะครับทางฝั่งโจนาธานเนี่ยเล่นแต่บอลอย่างเดียวเลยเนี่ยเป็นทัศนคติที่ผมว่านักฟุตบอลไทยก็ต้องเรียนรู้จากยุโรปนะว่าอย่าไปเสียอารมณ์กับนอกเกมเยอะอยู่ในเกมให้มากที่สุดอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับขณะที่ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรได้เห็นน้องเขาเล่นเต็มๆแล้วบอกเลยว่า sense การจ่ายบอลการคุมเกมการเป็นกัปตันทีมเนี่ยยอดเยี่ยมอย่างมากนะครับแล้วก็หวังว่าสองคนเนี่ยจะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคตก็ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีและพัฒนาฝีเท้าไปให้สุดนะครับทั้งสองคนถือว่าเป็นเพชรเป็นงามที่เราเจอในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกหนนี้ครับ จากนั้นทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีล่าสุดก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเสร็จภารกิจทำตามเป้าหมายได้สำเร็จมาดามแป้งเปิดใจแบบจัดเต็มเลยนะครับถึงการที่ทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเข้ารอบมาดามแป้งต้องยอมรับว่าเขาทุ่มเทอย่างมากเต็มที่ support ทุกอย่างเลยได้ชัดนะครับตอนที่เราเข้ารอบได้สำเร็จเนี่ยมาดามแป้งเขาแบบปลดล็อกเขามีความสุขนะครับแล้วเขาอัดฉีดเพิ่มคือเขาทำเต็มที่จริงๆนะครับได้รับคำชมจากแฟนฟุตบอลชาวไทยได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งมาดามแป้งก็ก็ออกมาเปิดใจถึงประเด็นต่างๆว่าเขามีความสุขอย่างมากเดี๋ยวไปฟังคลิปกันนะครับนอกจากนี้เขายังเปิดเผยถึง การที่ได้เห็นนักเตะไทยและนักเตะที่มาจากยุโรปเนี่ยแจ้งเกิดเขาบอกว่าโจทานเข็มดีก็คือเพชรเม็ดงามหรือตัวจากไทยลีกอย่างจักริดพลพลนาคินวิเศษชาติก็สามารถเล่นได้และข้อดีของนักเตะชุดนี้เนี่ยมีความสามัคคีและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและในรอบสุดท้ายเนี่ยจะพยายามดึงจูดเบลมาร่วมทีมให้ได้ด้วยนอกจากนี้นะครับ มาดามแป้งยังบอกว่าโจทานเนี่ย มาแก้ปัญหาในเรื่องของเกมรับได้เป็นอย่างดีเพราะส่วนใหญ่เกมรับในฟุตบอลไทยลีกใช้ตัวต่างชาติซึ่งโจทานเนี่ยเป็นกองหลังสมัยใหม่และสามารถสร้างเกมจากแนวหลังได้เป็นเพชรเป็นงามจริงๆถ้าปรับตัวเข้ากับคนไทยได้ดีกว่านี้ก็จะทำให้โจทานเป็นนักเตะที่ดีขึ้นและมีความเป็นมืออาชีพที่สูงมากต้องขอขอบคุณทีมที่ปล่อยตัวมาด้วยและหวังว่าเขาจะเป็นกำลังหลักอ่ะเดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์ของ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ผ่านเข้ารอบครับ
สำหรับผลงานที่ออกมานะคะ ก็ ถือว่า เป็น โชคชะตาของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ที่ได้ไปต่อนะคะที่อุซเบกิสถาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัวแป้งเนี่ยแป้งแป้งก็ เอ่อค่อนข้างจะคิดว่าไม่ได้ไปนะ ตั้งแต่ที่เราเสมอกับมาเลเซียนะฮะ <laughs> เพราะว่าตามสไตล์แป้งแป้งเคยมีประสบการณ์นะคะตอน บอลหญิงไปแข่งบอลโลกครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า ที่แคนาดา แป้งจำได้ว่าเรากำลังจะเข้ารอบสองแล้วเราต้องไปลุ้นผลของคู่ ออสเตรเลียกับสวีเดนแป้งถ้าแป้งจำไม่ผิดนะ แล้วมันมันผลออกมามันไม่เป็นใจไงทำให้ในชีวิตของการเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยเนี่ยแป้งไม่ค่อยจะ อยากให้ไป rely หรือขึ้นอยู่กับการแข่งขันของกลุ่มอื่นแต่ก็ฟ้าลิขิตให้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ได้ไปต่อนะคะ ก็แป้งคิดว่าปัญหาสำคัญเนี่ยเอ่ออันนี้ผู้สื่อข่าวสายกีฬาซึ่งได้ร่วมเดินทางมากับแป้งด้วยแป้งก็คิดว่าทุกคนคงจะเห็นบรรยากาศ แล้วก็น่าจะถ่ายทอดความรู้สึกของสิ่งต่างๆเนี่ยไปถึงแฟนบอลชาวไทยรวมทั้งเอ่อเอ่อ ผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลซึ่งแป้งคิดว่าผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยเนี่ยรักฟุตบอลไทยมาก รวมทั้งท่านนายกเองก็ได้โทรมาหาแป้งนะคะทางพี่ออสมยศก็โทรมานะคะ ก็ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ท่านก็มองเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนกันโดยเฉพาะปัญหาที่ในการที่จะ มีการแข่งขันระดับทีมชาติแล้วก็มาซ้อนกับช่วงที่มีการแข่งขัน ของไทยลีกนะคะดังนั้นเนี่ยแป้งคิดว่าจริงเป็นถ้า ต้องพูดเสมอตั้งแต่ตอนรับตำแหน่งว่าการกู้วิกฤตศรัทธา ฟุตบอลไทยเนี่ยคือมันต้องเล่นให้ฟุตบอลชนะ และเราจะได้เห็นแล้วว่าวันนี้ทุกทีมมันใกล้เคียงกันเพราะทุกทีมเขาก็ต้องการ พัฒนาสู่ความเป็นหนึ่งของชาติเขาเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยแป้งคิดว่ากลับไปคราวนี้นะคะก็ท่านนายกก็ คิดว่าจะเรียกประชุมนะคะซึ่งก็มีหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกันนะคะว่า จะทำยังไงที่ว่านอกจาก FIFA Day แล้วเพราะ FIFA Day มันมีแป๊บเดียวแล้วนอกจาก FIFA Day แล้วจะทำยังไงที่เราจะสามารถได้มีการอย่างน้อยเก็บตัว ก็ไม่ต้องยาวมากก็ได้ก็คือเห็นใจทุกทุกคนนะคะว่า ซ้ายก็ตายขวาก็สลบในขณะเดียวกันเนี่ยทำยังไงถึงจะ เอ่อสามารถเอ่อทันทีที่ถ้าถ้าได้ช่วงการ การเก็บตัวที่ยาวนานขึ้นเนี่ย ก็เป็น เวลาที่ทำยังไงถึงจะได้ผู้เล่น ที่แน่นอนผู้เล่นที่เล่นอยู่อย่างสม่ำเสมอในไทยลีก ทั้งลีกหนึ่งลีกสองเนี่ยก็เข้าใจหัวใจเจ้าของฟุตบอลสโมสรในไทยลีกทั้งหนึ่ง สองแต่ขณะเดียวกันพอมาสวมหมวกใบนี้ในฐานะผู้จัดการทีมชาติเนี่ยแป้งก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ในที่สุดต้องทำให้เกิด win-win situation ให้ได้เพราะอย่างนั้นจะไม่มีวันที่จะกู้วิกฤตสตาร์แฟนบอลไทยกลับมาได้วิกฤตบอลไทยกลับมาให้ได้ อย่างการแข่งขันคราวนี้เราเห็นได้ชัดว่าทีมชาติมาเลเซียแล้วก็ทีมชาติลาวเขาเขาหยุดลีกไปก่อน ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีข้อได้เปรียบในเรื่องนี้แต่เราจะไม่โทษใครทั้งนั้นนะคะเพราะว่า มันต้องก้าวต่อไปข้างหน้าให้ได้ ถือว่าวันนี้เนี่ยนะคะทีมชาติไทยโชคดีมาก ที่เราได้ไปต่อที่อุซเบกิสถาน จะถามว่าผลงานของทีมชาติไทย ไม่ดีหรือเปล่า แป้งก็ ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะสำหรับ สองแต้มที่เสมอกันระหว่างมองโกเลีย แล้วก็มาเลเซีย กับสามแต้มที่ได้จากสปป.ลาวเนี่ยแป้งก็ถือว่าสำหรับระยะเวลาเก็บตัว สิบ วันท่ามกลางสภาพบรรยากาศที่หนาวมากศูนย์องศาหรือติดลบ แล้วก็นักเตะที่เพิ่งมาประกอบจิ๊กซอว์กันในวันนี้ก็ยังโชคดีที่เราได้ตัวจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น กันธนวัฒน์ ซึ้งจิตสาวองซึ่งตัวเขา happy มากเพราะว่าเขาได้เป็นครั้งแรกในชีวิตเขาที่เป็นกัปตันทีมนะคะรวมทั้งเราก็ได้เจอเพชรเม็ดงามโจนาธานเข็มดีหรือใจแป้งเองเนี่ยแป้งคิดว่าเรายังเจอเพชรเม็ดงามจากพวก ที สอง ที สาม หลายคนมาเกิดในทัวร์นาเมนต์นี้
อ่ะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับที่อุซเบกิสถานเนี่ยจะจัดขึ้นในปีหน้านะ หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามให้ดีตอนนี้ต้องเตรียมทีมแล้วนะครับรอบสุดท้ายมีแต่ของแข็งของหนักทั้งนั้นมีแต่ทีมเอเชียทั้งนั้นไม่มีทีมจากอาเซียนหรือทีมที่เบาๆมาเจอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมทีมต้องเยอะนี่จะเป็นบทเรียนสำคัญของสมาคมกีฬาฟุตบอลทีมชุดนี้ต้องไปต่อโค้ชจะใช้โค้ชโย่งหรือเปล่าถ้าใช้ก็ประกาศแต่งตั้งให้คุมทีมต่อให้เขาได้ทำงานต่อหรือถ้าไม่ใช้ก็ต้องหาโค้ชคนใหม่มาเร็วๆไม่ใช่เหลืออีกเดือนนึงจะแข่งแล้วค่อยหาอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับหรือจะฝึกซ้อมแค่ห้าวันอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมทีมฝึกซ้อม สองถึงสาม เดือนเป็นอย่างต่ำก่อนชิงแชมป์เอเชียแล้วคุณคิดดูชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเราจะมีทรัพยากรที่ดีกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับการเตรียมทีมฝึกซ้อมสำคัญให้เวลาให้ความสำคัญกับทีมชาติไทยให้มากขึ้นหน่อยฝากทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ติดตามนะครับแน่นอนครับ happy จริงๆคลิปนี้ผมก็มาเก็บตกเรื่องราวต่างๆผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยฟังก็น่าจะมีความสุขเหมือนกับผมที่เล่าให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยมุ่งสู่ หกหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ